สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกประเทศนะครับให้ความสำคัญรัฐบาลก็ถือว่านโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเป็นนโยบายที่จะต้องถูกจับตามอง อินเดียก็เช่นกันนะครับในปัจจุบันเนี่ยได้ให้ความสำคัญด้านเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก ได้มีการออกนโยบายสำคัญเช่น Make in India Smart City ทั้งสองนโยบายเนี่ยมุ่งเน้นดึงดูดการค้าการลงทุนจากต่างประเทศ เพื่อกระตุ้นการลงทุนในประเทศนะครับ พร้อมทั้งยังออกมาตรการต่างๆ เพื่อลดข้อจำกัด แล้วก็ กระจัดระเบียบภายในที่เป็นอุปสรรค แล้วก็สร้างบรรยากาศที่จะเป็นมิตรต่อการลงทุนของต่างประเทศ ส่วนโอกาสและทิศทางการลงทุนของนักลงทุนไทยที่จะมาลงทุนในอินเดียจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เรามีคำตอบให้ครับ
นะฮะ เราให้ความสำคัญอินเดีย ค่อนข้างมากนะฮะเราจัดตั้ง โต๊ะอินเดียขึ้นมาซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเป็น คณะทำงาน ส่งเสริมธุรกิจไทยอินเดียนะฮะพัฒนาธุรกิจไทยอินเดียนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีการจัดตั้งไทยอินเดีย Business Club ในไม่ช้านะเพื่อจะทำให้ นักธุรกิจไทยกับอินเดียเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้นเป็นการ networking กัน นะฮะอันหนึ่งว่าคนอินเดียเนี่ยแม้กระทั่ง นายกของอินเดียเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ท่านเป็นมุขมนตรีของรัฐคุชราตเนี่ย สภาอุตสาหกรรมก็ได้ส่งผมมาเยือนและได้พบกับท่านเนี่ยท่านมีความเชื่อมั่น ในการผลิตของคนไทยนะฮะฝีมือแล้วก็ความรู้ความสามารถในการผลิต manufacturing ซึ่งท่านมองแล้วเนี่ย เทคโนโลยีการผลิตของคนไทยเนี่ยมันเหมาะที่จะปรับเข้ากับคนอินเดียได้มันไม่สูงไปไม่ต่ำไปแล้วใช้ต้นทุนที่ไม่มากในการที่ จะลงทุน ทีนี้ทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็พยายาม ทำกิจกรรมให้มาเยือนบ่อยขึ้นเพราะว่า ถ้ามาปีละครั้งเนี่ยท่านไม่ได้อะไรหรอกฮะ แล้วก็แนะนำว่า พอท่านมากับกิจกรรมของสภาหรือกิจกรรมของภาครัฐที่จัดมาแล้วเนี่ยท่านควรจะมาเองบ้าง คนที่ประสบความสำเร็จนักธุรกิจที่รายเล็กๆที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามาเที่ยวเดิน ทำความเข้าใจ วัฒนธรรมการทำงานวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนอินเดียจนลึกซึ้งแล้วเนี่ย นะฮะเขาก็ถึงจะประสบความสำเร็จนะฮะ คิดว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเรามาถึงจุดที่เราต้องต่อสู้แล้วนะ สบายสบายแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้ว แล้วตลาดที่ใหญ่และใกล้ที่สุดคืออินเดีย นะอาจจะ ต้องมีกิจกรรมที่มา partnership กันไปลงทุนในประเทศไทยบ้างมาลงทุนในอินเดียบ้างนะฮะ ก็ จะทำยังไงนี่ก็เป็นโจทย์ที่ทั้งภาครัฐและเอกชนต้องร่วมกันทำนะฮะ